หมูป่าผู้พิทักษ์คนเกิดวันเสาร์ พลังความกล้าลุยและความมั่นคงในใจ หมูป่าหนึ่งในตำนานผู้พิทักษ์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเด็ดเดี่ยวและไม่ยอมถอย แม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค คนเกิดวันเสาร์จึงมักมีหัวใจแข็งแกร่ง รู้ชัดว่าตัวเองต้องการอะไร และพร้อมลุยเพื่อให้ได้สิ่งนั้น พลังของหมูป่าไม่ได้มาจากความบ้าบิ่น แต่มาจากการมองเห็นเป้าหมายชัดเจน และเดินหน้าอย่างมั่นคง แม้จะช้ากว่าคนอื่น แต่ก้าวแต่ละก้าวมั่นคงและมั่นใจเสมอในทางเสริมพลัง คนเกิดวันเสาร์ควรพกสัญลักษณ์หมูป่าของหรือสีเสื้อที่มีโทนสีดำ น้ำตาลเข้ม หรือสีม่วงเข้ม เพื่อย้ำเตือนถึงความเข้มแข็งในใจ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ เสื้อผ้า หรือของใช้เล็กๆน้อยๆ ก็สามารถเป็นเครื่องเตือนใจว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้ เพราะหัวใจหมูป่าคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และพร้อมลุยจนถึงที่สุดเสมอ ติดตามความเชื่อที่น่าสนใจไปพร้อมกับเติมเต็มพลังบวกได้ทุกวันที่ช่องสาระเด็กมูนะครับ